ผู้อำนวยการวิทยาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับคณะผู้บริหารอาจารย์เข้าสู่งานแถลงข่าวการอนุญาตให้ใช้สิทธิเทคโนโลยี และ ในลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรการส่งเสริม การนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ขอเรียนเชิญเลยครับ
นวัตกรรมสารสกัดถั่วเหลืองสู่การใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งก็ผู้ที่ นอกจำกัดนะครับ ซึ่งก็จะเรียนว่าเป็นความร่วมมือที่เห็นการต่อยอดงานวิจัยนะครับ ก็จะเรียนว่าสิ่ง เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการนำ เรื่อง งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ย เป็นการผลักดันและทำงานต่อเนื่อง น้ำที่มีการทดสอบในสัตว์ทดลองในมนุษย์ แล้ววันนี้เราจะเป็นการดำเนินการไปถึงส่วนที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย ความเป็นความมานั้นเนี่ยก็จะได้รับทราบ ก็คือว่า เราจำเป็นไหมที่เราต้องอีกแบบแพทย์แผนตะวันตกก็จะถูกเปลี่ยนมาเป็นการรักษาความสมดุลของร่าง
ผิวเราอะขาดความชุ่มชื้นเยอะ ผิวเราก็เกิดริ้วรอยได้ง่าย
เวลาที่มันจะก้าวเข้าสู่วัยทอง เราไม่ได้เป็นเหมือนเดิมผิวพรรณเราเปลี่ยน
พัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม เพื่อให้ผู้หญิงวัย 45 บวก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ เรื่องราวเนี่ยนะครับ ถ้าจะเล่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องย้อนหลังไปกว่านี้นะครับ ท่านจะเชื่อหรือเปล่าครับว่าสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยครับ คือ การเข้าไปเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาเภสัชวิทยา ภาควิชาเนี่ยทำวิจัยเรื่องของ
ทุนแล้วก็โจทย์ในการให้ทุนนะคะสำหรับ TCELS เองเราก็ให้ทุนในปลายทางนะคะ เพราะว่า system ของการให้ทุนเนี่ยเราก็มีหน่วยงานที่ทำงานร่วมกับเราหลาย PMU นะคะ